สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาปลูกต้นมัลเบอรี่กันนะครับนะแล้วก็มาดูวิธีการดูแลการปลูกนะครับแล้วก็ประโยชน์ของเขานะครับ นะเขามีประโยชน์มากมายเลยนะครับแล้วก็เรามาดูวิธีการเร่งผลผลิตนะครับนะให้เขาออกผลให้เราได้ทานกันนะฮะผมจะมีวิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับวิธีการปลูกต้นมัลเบอรี่ในกระถางนะครับทุกคนนะครับนะเราสามารถที่จะโยกย้ายเขาไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้นะครับแต่เขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะครับนะชอบแสงแดดเราควรจะตั้งเขาให้เจอแสงแดดนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเร่งนะครับให้เขาออกผลผมทำยังไงนะครับวิธีการทำง่ายมากนะครับของผมก็คือการตัดใบนะครับการลิบใบเขานะครับนะจะช่วยให้เขานะฮะออกผลให้เรานะฮะนะเร่งการออกผลให้เรานะครับผมก็จะทำการลิบใบเขาออกนะครับทุกคน แล้วก็จะตัดใบเขาออกเลยนะครับนะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นการเป็นการกระตุ้นนะครับให้เขาออกผลออกมานะครับ สำหรับเรื่องดินปลูกนะครับทุกคนนะฮะผมก็จะใช้ดินปลูกสัดส่วนเดียวกับการปลูกต้นไม้เลยนะครับก็จะเป็นมะพร้าวสับผสมกับดินนะฮะก็สัดส่วนก็คือมะพร้าวสับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดินก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการปลูกแค่นั้นนะครับส่วนปุ๋ยที่ให้นะครับก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับเป็นสูตร สิบสาม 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 นะครับแค่นั้นเองในการใส่บำรุงเขานะครับนะเพียงเท่านี้นะครับต้นมัลเบอรี่ของเรานะครับก็จะมีผลผลิตนะครับออกมาให้เราได้ทานนะครับนะแล้วก็ประโยชน์ของเขานะครับเยอะแยะเลยสำหรับประโยชน์นะครับของลูกมัลเบอรี่นะครับหรือลูกหม่อนของเรานะครับโหเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคมะเร็งนะครับมีวิตามิน บี นะครับบำรุงตับไตนะยังช่วยลดอาการเกิดสิวด้วยนะครับทุกคนนะฮะลดการปวดประจำเดือนนะฮะป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกนะครับยับยั้งการเกิดลิ่มเลือดนะครับแล้วก็ยังมีวิตามินซีสูงนะครับป้องกันหวัดภูมิแพ้นะครับบำรุงสายตานะครับก็ประโยชน์มากมายนะครับสำหรับลูกมัลเบอรี่ของเรานะครับปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยนะครับก็ปลูกในกระถางเหมือนผมได้เลยนะครับนะเป็นการปลูกในกระถางเหมือนผมได้เลยนะครับง่ายๆนะครับดูแลง่ายบำรุงง่ายนะครับแล้วก็ รับประทานยังมีประโยชน์มากมายนะครับสำหรับต้นมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนของเราเองนะครับนะก็ลองหามาปลูกกันดูนะครับนะผมก็ได้แชร์วิธีการปลูกนะฮะการใช้ดินนะครับปลูกนะครับการใช้ปุ๋ยนะครับแล้วก็การเร่งนะฮะการออกผลนะฮะให้กับต้นมัลเบอรี่แล้วนะครับก็ลองไปทำดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ